ท้องกลม บทนำ คืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือบ้านไม้ เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่ารกร้าง บ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีกับเงาคนเดินวนไปมาอยู่ในความมืด เสียงกระซิบแผ่วเบาแทรกซึมมากับสายลมเย็นยะเยือก มันต้องเจ็บ เจ็บให้เหมือนกับฉัน ตอนที่เอิ้น คืนแห่งความลับ พลอยหญิงสาวตั้งแต่แปดเดือนเดินทางกลับบ้านเกิดในต่างจังหวัด เพื่อพักผ่อนก่อนคลอด บ้านไม้หลังเก่าของครอบครัวตั้งอยู่ใกล้ป่าทึบเงียบสงบ แต่แฝงไปด้วยบรรยากาศอึมครึมขณะจัดของในห้องนอนพลอยพบกล่องไม้เก่าที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงภายใน เต็มไปด้วยจดหมายเก่าและภาพถ่ายขาวดำรูปหญิงสาวท้องแก่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสราและโกรธแค้นที่มุมภาพมีลายมือจ้างเขียนว่าความยุติธรรมจะต้องกลับมา พลอยรู้สึกขนลุกวาบอากาศในห้องเย็นเฉียบผิดปกติราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ตอนที่สองเสียงกระซิบในความมืด คืนนั้นพลอยสะดุ้งตื่นเสียงร้องไห้เบาดังมาจากห้องขังเธอเดินตามเสียงไปพบว่าห้องนั้นถูกล็อกแน่นหนาแต่เสียงยังคงดังขึ้นเรื่อยๆจุยไฟในบ้านก็ดับลงเสียงฝีเท้าเปียกชื้นเดินลากไปมาบนพื้นไม้พลอยรีบหันกลับแต่พบเพียงความมืดมิดเธอพยายามวิ่งหนีแต่เสียงกระซิบกลับดังตามหลังมา ลูกของฉัน มันฆ่าฉันช่วยฉันด้วย ความจริงที่ถูกฝัง พลอยเริ่มสืบหาความจริงจากชาวบ้านเก่าจนพบว่าเมื่อสามสิบปีก่อนหญิงสาวชื่อดาวซึ่งตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างทารุณในบ้านหลังนี้โดยที่ฆาตกรไม่เคยถูกจับตัวมีข่าวลือว่าเธอถูกฆ่าโดยคนในครอบครัวเพราะ ฮาชันสเตวินเดอร์ ความจริงที่ถูกฝังพลอยเริ่มสืบหาความจริงจากชาวบ้านเก่าวันจนพบว่าเมื่อสามสิบปีก่อนหญิงสาวชื่อดาวซึ่งตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างทารุณในบ้านหลังนี้โดยที่ฆาตกรไม่เคยถูกจับตัวมีข่าวลือว่าเธอถูกฆ่าโดยคนในครอบครัวเพราะความแค้นส่วนตัวร่างของเธอและเด็กในท้องถูกฝังไว้ใต้บ้านโดยไม่มีใครกล้าขุดค้น พลอยเริ่มเข้าใจว่าทำไมวิญญาณของดาวถึงยังไม่ไปไหนตอนที่สี่แค้นนี้ต้องชำระคืนสุดท้ายพลอยถูกหลอกให้เดินไปยังใต้ถุนบ้านเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนพื้นไม้เก่า เริ่มแตกร้าวเผยให้เห็นหลุมฝังศพเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกระดูกและเศษผ้าขาดวิ่นทันใด นั้นเงาดำรูปร่างของหญิงท้องแก่ก็คอยโผล่ขึ้นมาจากหลุมดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นเสียงของดาวสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน มันต้องเจ็บ เจ็บเหมือนฉัน พลอยถูกจับจ้องด้วยสายตาแข็งกร้าว แต่ก่อนที่ความกลัวจะกัดกินเธอจนหมดสติ เธอตัดสินใจค้นหาหลักฐาน เพื่อเปิดโปงความจริง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต บทส่งท้าย เสียงร้องโหยหวนเงียบไปเมื่อความจริงถูกเปิดเผยฆาตกรตัวจริงถูกจับ วิญญาณของดาวจึงสลายไปพร้อมกับความแค้น แต่เสียงกระซิบเบายังแว่วมาในความมืด ความแค้นไม่มีวันตาย ที่หานวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน หลังจากความจริงถูกเปิดเผยและฆาตกรตัวจริงถูกจับ พลอยคิดว่าทุกอย่างจะจบลง แต่น่าแปลกบ้านหลังนั้นยังคงเย็นยะเยือกและเต็มด้วยความอึดอัดเหมือนมีบางอย่างยังคงอยู่ คืนหนึ่งขณะที่พลอยกำลังหลับ เธอฝันเห็นดาวในสภาพใบหน้าบิดเบี้ยว มือของดาวยื่นมาพร้อมกระซิบว่า มันยังไม่จบ ยังมีอีกคน พลอยสะดุ้งตื่นพร้อมกับเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อเปิดประตูเธอพบเพียงซองจดหมายเก่าที่เปื้อนเลือด ด้านในมีภาพถ่ายชายคนหนึ่งที่เธอจำได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของฆาตกรที่ถูกจับ ตอนที่หกกับดักวิญญาณ พลอยเริ่มสงสัยว่าการจับฆาตกรครั้งแรกอาจยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ เธอจึงไปพบกับหมอคง หมอผีชื่อดังในหมู่บ้านที่เคยได้ยินมาสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ หมอคงทำพิธีเรียกวิญญาณของดาวมา วิญญาณของดาวปรากฏตัวพร้อมกับเสียงแหบพร่า มันไม่ได้ทำคนเดียว มันหลอกฉัน มันต้องเจ็บให้ถึงที่สุด ดาวเผยว่าฆาตกรตัวจริงยังคงลอยนวลและการจับตัวครั้งก่อนเป็นเพียงแค่แพะรับบาป พลอยต้องช่วยเธอแก้แค้นให้สำเร็จ วิญญาณของดาวจึงจะสงบ ตอนที่เจ็ดการล่าที่กลับตาลปัตร พลอยและหมอคงวางแผนจัดพิธีจับวิญญาณของชายที่อยู่ในภาพถ่าย โดยใช้ของส่วนตัวของดาวเป็นเสื้อกลาง พวกเขาล่อชายคนนั้นมาที่บ้านร้าง แต่แผนกลับผิดพลาดชายคนรู้ตัว และใช้เวทมนต์ดำที่ได้มาจากพิธีกรรมโบราณในการกักขังวิญญาณของดาวทำให้ดาวกลายเป็นเครื่องมือของเขา วิญญาณของดาวเริ่มเปลี่ยนไปจากความแค้น กลายเป็นปีศาจที่คลั่งไคล้การแก้แค้นอย่างไร้ขอบเขต พลอยต้องตัดสินใจว่าจะช่วยดาวให้หลุดพ้นจากการควบนี้หรือทำลายเธอไปพร้อมกับชายคนนั้น ตอนที่แปดความแค้นไม่มีวันจาง ในการปะทะครั้งสุดท้าย พลอยและหมอคงทำพิธีสะท้อนเวทมนต์ดำกลับไปยังชายคนนั้นทำให้เขาถูกวิญญาณของเหยื่อคนอื่นที่ที่เขาเคยทำร้ายตามล่า และฉีกกระชากจิตวิญญาณของเขาออกเป็นชิ้น แต่วิญญาณของดาวกลับไม่ยอมไปไหน เธอหันมาหาพลอยด้วยแววตาว่างเปล่า ขอบใจนะ แต่ฉันจะอยู่ต่อไป เพื่อไม่ให้ใครต้องเจ็บอีก พลอยรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดตามเธอมาตลอด แม้เรื่องจะจบลงแต่เงาในกระจกยังสะท้อนรอยยิ้มเย็นชาของหญิงสาวท้องแก่ บทสรุป ความแค้นอาจจบลงได้ แต่เงาของมันจะไม่มีวันสลายไปไปปกคุ้มอยู่ในบ้านบางครั้ง เธอยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืนวันหนึ่ง พลอยได้รับการติดต่อจากจารย์สมภพหมอผีชื่อดังในพื้นที่ เขาเตือนว่า วิญญาณที่ตายยังไม่เป็นธรรม แม้ความจริงจะถูกเปิดเผยแต่แรงอาฆาตอาจยังไม่จางหาย ถ้าไม่สะกดหรือจับกุมอาจเกิดหายนะตามมา พิธีสะกดวิญญาณ ในคืนเดือนดับ อาจารย์สมภพเตรียมพิธีสะกดวิญญาณใต้ถุนบ้าน เขานำตุ๊กตาดินปั้นเป็นรูปร่างหญิงท้องแก่และเผาเข่ามาที่ขุดพบใกล้หลุมศพ มาร่วมเข้าพิธีพลอยตนคนวางตุ๊กตาดินในจุดที่ดาวเสียชีวิตกับสายสิญจนพันรอบบ้าน เสียงสวดมนต์สะท้อนก้องกลางความมืดแรงพัดวูบวาบจนเทียนดับทีละเล่มจู พื้นดินใต้ถุนบ้านสั่นสะเทือนเงาดำของดาวค่อยปรากฏขึ้นเสียงร้องไห้แปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งแกจะกักขังฉันไม่ได้ อาจารย์สมภพเร่งท่องคาถาพลอยเห็นเงาดำพยายามพุ่งเข้าใส่เธอด้วยความเกรียวกราดทันใดนั้นสายสิญจนส่องแสงว่าเผาเข่ามาพันรัดร่างเงาดำนั้นแน่นจนดิ้นไม่ได้เสียงกรีดร้องค่อยเบาลงก่อนจะหายไปในความมืด ตอนที่หก กงวิญญาณตุ๊กตาดินค่อยชิงเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทพื้นดินหยุดสั่นเสียงเงียบสงัด อาจารย์สมภพบอกว่าวิญญาณของดาวถูกขัดขังไว้ในตุ๊กตาดินแล้วแต่เขากลับมีสีหน้าเคร่งเครียด เธอไม่ได้ต้องการแค่ความยุติธรรม วิญญาณเธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาตไปแล้วมันรอเวลาหลุดออกมา พลอยถามว่า จะทำอย่างไรให้เธอไปสู่สุคติ อาจารย์สมภพบอกว่าต้องตามหาลูกในท้องของดาวที่ไม่เคยได้รับการบำเพ็ญวิญญาณเด็กนั้นอาจยังวนเวียนอยู่เช่นกันตอนที่เจ็ด เงาเด็กในความมืด คืนนั้นพลอยฝันเห็นเด็กทารกที่ไม่มีหนาเดินคลานวนไปมาใต้ถุนบ้านเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แม่ แม่อยู่ไหน พลอยสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงเคาะประตูเบาในความมืด บางสิ่งยังไม่จบและบางสิ่งอาจจะไม่สามารถจับกุมได้ด้วยพิธีกรรมทั่วไป ตอนที่แปดวิญญาณเด็ก ผู้ไม่ยอมจากไปพลอยเริ่มสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่อ่อนแอและไร้เดียงสาแต่กลับแฝงไปด้วยความว่างเปล่าและความสราเสียงหัวเราะเบาและเสียงกรองไห้ยังคงดังก้องในบ้าน แม้พิธีสะกดวิญญาณจะจบไปแล้วก็ตาม อาจารย์สมภพเผยความจริงที่น่ากลัวว่าวิญญาณของเด็กในท้องของดาวยังวนเวียนอยู่ เพราะไม่มีใครเคยทำบุญหรือเรียกขานชื่อของเขา วิญญาณเด็กที่ไม่เคยลืมตาดูโลก จึงเต็มไปด้วยความสับสนและความแค้นที่ดูดกลืนความเดียงสาจนกลายเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า วิญญาณผู้วนแม่พิธีกรรมสุดท้าย อาจารย์สมเพชบอกพลอยว่า ทางเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณเด็กคือต้องตั้งชื่อให้เด็กคนนั้น และทำพิธีบังสุกุลให้เหมือนเด็กที่เก๋อิดมาแล้วพลอยจึงตัดสินใจตั้งชื่อให้เด็กคนนั้นว่า ดิน เพราะเขาเคยถูกฝังอยู่ใต้ดินอย่างโดดเดี่ยว คืนวันพิธีพื้นบ้านเริ่มเย็นเยือก ลมแรงพัดสายสิญจนจนขาดสะบั้น เสียงเด็กร้องไห้ดังก้องไปทั่วบ้าน เงาดำรูปร่างเด็กทากเริ่มคลานไปทั่ว เสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้นข้างหูพลอย แม่ แม่ แม่ไม่รักหนูเหรอ น้ำตาพลอยไหลอาบแก้ม เธออุ้มตุ๊กตาเพ้าเก่าขาดทาสที่อาจารย์สมภพเตรียมไว้ขึ้นมาแนบอกและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่ขอโทษนะดิน ลูกไม่ได้ผิดเลย หลับให้สบายนะ ทันใดนั้น เงาดำหยุดนิ่งก่อนค่อยละลายหายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาที่จางหายไปในอากาศ บรรยากาศในบ้านกลับมาเงียบสงบ หลายเดือนผ่านไป พลอยให้กำเนิดลูกสาวอย่างปลอดภัย เธอตั้งชื่อเล่นให้ลูกว่า ดิน เพื่อระลึกถึงวิญญาณที่จากไปอย่างโดดเดี่ยว แต่คืนหนึ่ง ขณะลูกน้อยกำลังหลับ พลอยได้ยินเสียงกระซิบเบาข้างหู แม่ หนูอยู่กับแม่แล้วนะ เสียงนั้นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความอบอุ่นทว่าเงาดำเล็กที่ปลายเตียงกลับคล้ายกับเงาของเด็กทารก ที่ยังไม่เคยได้เกิดมาตั้งแต่แรก จบ